สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาถอดกระจังหน้ารถยนต์นะครับว่า วิธีถอดถอดยังไงครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาสอนวิธีถอดกระจังหน้า รถ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ All New นะครับผม All New Isuzu All New นะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็เปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ ฝากระโปรง ฝากระโปรงตัวนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับจะมีหมุดอยู่นะครับ หมุดฝาครอบตัวนี้นะครับ หมุดฝาครอบกระจังหน้านะครับสี่ตัวบนนะครับก็ถอด ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับ งัดนะครับงัดขึ้น งัดตรงนี้ครับแล้วก็เอามือขยับ ขยับอย่างนี้ขยับนะครับออกนะครับ ก็วางไว้ครับเหมือนกันครับสี่ตัวนะครับ นะครับ ขยับออก ออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ครับขยับออกง่ายนะครับ ตัวที่สี่นะครับ แล้วงัดขึ้น ก็มือขยับขยับออกนะครับ ครับจากที่เราถอดหมุดย้ำสี่ตัวเสร็จแล้วครับก็จะมี ไขควง หัวแฉกตัวนี้ครับน็อตหัวแฉกนะครับใช้ไขควงแฉกขันนะครับ ขันออกมานะครับ ขันออกมา ระวังน็อตหายนะครับ หลังจากที่เราถอด หมุดออกสี่ตัวนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ แล้วก็ น็อตอีกตัวนึงครับอย่าลืมน็อตนะครับถอดออก ถ้าไม่ถอดดึงมันจะไม่ออกนะครับหรือมันจะแตกเลยนะครับถอดน็อตออก หลังจากที่เราถอดน็อตแล้วก็หมุดออกนะครับ เราก็ งัดลองลองงัดดูก่อนนะครับมันออกเปล่าถ้าไม่ออกนะครับดึงมันไม่ออกนะครับ ก็ใช้มือนะครับงัด งัดตรงนี้นะครับมา ฮะ ดูนะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะใช้มือเข้าไปงัดนะครับ ไปดึง มันอาจจะไม่เห็นนะครับ นะครับออกแล้วนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ดึงออกนะครับ นะครับ แล้วกดตัวนี้ลงนะครับ กดตัวนี้ลง กดกดลงใช้มือกดนะครับกดกดลง กดลงมันก็จะหลุดเลยนะครับ ถ้าฝั่งนี้หลุดฝั่งนู้นก็หลุดง่ายนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่นะครับ กดลงนะครับกดลง กดลงใช้นิ้วกด ดูเราจะหลุดนะครับ หลุดแล้วนะครับเห็นไหม เรียบร้อยนะครับหลุดแล้วครับ หลุดเรียบร้อยนะครับกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของอีซูซุนะครับ หลุดเรียบร้อยนะครับ เวลาประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ เวลาประกอบก็เหมือนเดิมก็ใส่ให้มันตรงล็อกทั้งสอง รูนะครับ ดูนะครับใส่แล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดันเข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่หมุดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ กดลงไปเลยนะครับ ให้มันตรงรูนะครับ อย่างเงี้ยนะ กดลงไปเนี่ยครับ ดูนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เอียงๆหน่อยเข้าแล้วกดลงเนี่ยครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ กดลงครับกดลงครับ ใส่ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ กดลงเรียบร้อยนะครับต่อไป สกรูนะครับตัวท้ายสกรู หรือน็อตนะครับ หัวแฉกครับใส่นะครับผม ใส่ แล้วก็ตรวจเช็คนะครับว่า หมุดย้ำใส่ครบหรือเปล่าครับหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ขันสกรู น็อต หัวแฉกครับ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการถอด และประกอบกระจังหน้ารถยนต์อีซูซุครับแล้วก็ดูว่ามันสนิทหรือเปล่านะครับผมตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ